วันนี้ก็มา สำรวจบ่อปลานะครับ สระน้ำที่โรงงานนะครับ น้ำใสเลยโอ้ โหปลาครับ น่าจะเป็นปลานิลนะครับ โอ้เยอะแยะเลย เห็นบ่ครับยุ่มยับยุ่มยับอยู่นะ อืม เดี๋ยวลง โยนหินใส่ดู ฟึบ ตั้ม โอ้ย ผักบุ้งก็เยอะครับ หญ้ากำลังเขียวเลยนะครับ มือนี้ก็ มีคนมาตัดหญ้านำนะครับ ช่วงนี้ตัดทุกเดือนเลยนะครับ หญ้า โตไว น่าจะมีปลาไหลอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาสำรวจดูว่าจะมีไข่ปลาไหลหรือเปล่า อืม ตรงนี้มี ปลาลูกคอกด้วยครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่า นี่ครับยุบยับยุบยับ อืมกล้องไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ผู้แม่มันไปแล้ว มองไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย ครับ ปลาลูกคอก ยุบยับยุบยับ ไข่ปลาลูกคอกปลาช่อนนะครับลูกปลาช่อน เจอตัวอะไรครับผม ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ตัวเงินตัวทองครับตัวเท่าขานะครับ โอ้โห เดี๋ยวไป ทักทายมันสักหน่อย นี่ครับว้าวตัวเบลเลอร์เลย ฮัลโหลอุ้ย เบลเลอร์เลย ไปละไปละ ไปละ อุ้ยเบลเลอร์เลยนะครับ อุ้ย มุดน้ำเก่งซะด้วย เอ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง จะไล่เราหรือเปล่าเนี่ย เย้ย ตัวใหญ่เลยนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาวิ่งไล่เรานี่เรา วิ่งไม่ทันแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ อู้ ตะกรวดเยอะครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ลูกปลานิลก็เยอะครับผม